เรากำลังเดินทางที่จะไปสวนเรานะคะทุกคน นี่คือบริษัทพันธุ์ปาล์ม ไปดูสวนที่จะปลูกปาล์มค่ะทุกคน สวนเราก็ นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงไม่ถึงที่ <laughs> ก็ใกล้จะถึง โอเค ไปเลย เลย เพลินๆไปเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นยาง3 ปี 3 ปีก็จะประมาณ เออ บ้านมาด้วย มาถึงแล้วนะคะทุกคนเราพา ฟาร์มปาล์มนะนี่รถฟาร์มปาล์มเนาะที่จะมาดูสวนเพื่อจะปลูกปาล์มนั่นเองเราก็จะมาพูดถึง เรื่องราคาว่าจ้างกันนะคะทุกคนก็คือรถเขาจะเหมาไปหมดเลยที่ดินแปลงนี้ก็25 ไร่นะทุกคนตัดไปแล้วก็คงจะ ตัดทางออกไปก็คงจะไม่ได้เหลือเยอะอะไรแบบนั้นนะคะทุกคน ก็เป็นดินแปลงนี้นั่นเองเนาะ นี่ แล้วก็เนื้อที่ ก็จะปลูกก็ต้องไถอีกรอบหนึ่งก็คือไถผาน 7นี่ไถผาน3ก็จะไถผาน7อีกทีหนึ่ง โน่นเราก็จะไปคุยกันเรื่องราคาว่าจ้างนะคะทุกคน ที่ดินเราก็ประมาณนี้ปลูกปาล์มนั่นเอง นะพ่อบ้านก็อยู่ นี่พ่อบ้าน โอเค นี่เราอยู่มุมสูงเนาะนี่อยู่มุมสูงเราก็จะลงมาดูสวนเราเองนั่นเองนะคะทุกคน
การที่เราจะปลูกปาล์มเราก็ต้องเลือกคัดสายพันธุ์ปาล์มนะคะทุกคน วันก่อนเราก็ได้มาเลือกที่สตูลไว้บ้าง แล้วทีนี้ก็คือ ฟาร์มของ ปาล์มเนาะก็ตามมาดูเนื้อดิน ที่แปลงเราจะปลูกนะทุกคนแล้วก็มาคำนวณมา ราคาประเมินนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องปลูกให้ทั้งหมดเลย หลังจากที่เราคุยตกลงราคากันเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันกลับนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาไว้วันหลังเราก็จะมานำเสนอว่าต้นหนึ่งตก เท่าไหร่ยังไงนะคะทุกคน